ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวครับ ก็จะพาไปทำบุญครับที่สำนักสงฆ์ครับ หนองมันป่าครับ ไปทำบุญเข้าพรรษากันครับ ติดตามกันครับ ครับ ช่วงนี้อาจจะตอบคอมเมนต์หรือว่าไปเยี่ยมยามหมู่ๆ ช้าแหน่นะครับเด้อ แต่ว่าก็จะไปหาทุกคนล่ะครับ เมื่อมีเวลาก็จะเข้าไปตอบคอมเมนต์ ไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆ ทุกคนล่ะครับ ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงการเดินทางทำบุญตามวัดต่างๆ ครับ ก็พาครอบครัวครับมาทำบุญกันครับ ถ้าเราได้ทุกอย่างดังที่คิดทั้งชีวิต จะเอาของกองไว้ไหน มีได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร ทำหน้าที่ของเราไปเท่านั้นพอ จงตั้งใจทำความดี หนีความประมาท ไม่ทำชั่วเด็ดขาด แม้โอกาสมันจะให้ จะหลีกหนีความชั่วถอนตัวให้ห่างไกล พร้อมทั้งทำใจสว่างใสตลอดกาล ครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่เสนอ มีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ